ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆนะครับครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ Cooper Channel นะ วันนี้ก็จะมา ย่อย skill ให้เพื่อนๆดูนะครับว่า rate ตอนนี้มันเป็นยังไงนะย่อย skill ก็ย่อยไม่เยอะนะฮะก็ประมาณ 20 skill นะแต่ว่าจะคะกันไปก็คือมีบวก8 1 2 3 3 3 ชิ้นนะครับแล้วก็บวก7บวก7 3 ชิ้นแล้วก็ที่เหลือก็เป็นบวก1นะเป็น20 skill นะครับทั้งหมด เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะได้อะไรแบบดีๆแบบว่าร่ำรวยกันหรือเปล่านะ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะ ย่อยปุ๊บ เราเปิดกันที่ บวก1ก่อนดีกว่าเล่นตัวหน่อยเล่นตัวหน่อย แบบดึงเชิงหน่อยให้ตู้มันงง โอ้โห unique spin เลย อันทัดมาหน่อยอันทัดมาหน่อย ขออันทัดหน่อยได้ไหมล่ะโอ้โหมืดเลยนะ legend ก็ได้อะ มีของดีอยู่ในตู้หรือเปล่า เงียบอะนะ เงียบกิ๊บเลย เงียบ มาหน่อยดิเพื่อน ตู้เราเพื่อนกันนา จะกำไรหรือจะกำหมัดนะฮะ แต่ดูละน่าจะกำไรนะระดับผมมันกำไรอยู่แล้วนะครับ มืดละเริ่มมืดละโม้เยอะ โอ้โห โม้เยอะเกินนะดิ โอ้ยมาหน่อยเถอะ รีแป๊บนึงรีแป๊บนึง โอเครีละรีละสิ่งดีๆจะมาละ มันกำลังมา โอ้โห นี่นะ ทำให้ดูแล้วนะครับ ไปต่อที่บวก7มันอาจจะมาตั้งบวก7ก็ได้นะของดีนะ มัฟเขาให้โอ้โหไม่มีอะไรเลย โอ้โห โอ้โห เซ็งว่ะ เฮ้ยมันเพิ่งเริ่มอีก3 skill นี่มันลั่นนะ ดูนะครับมา เฮ้ย ลุยกันต่อ ฮะ cap เลย cap อย่างนี้ cap cap เลย ร่ำรวยเกิน skill สุดท้ายอันทัดมา5ใบ วิญญาณทัดมานะโม legend อันเดียว ก็ได้ regen อันเดียวนะครับ ประมาณ M5 M6 ได้นะ ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคอยู่ มั้งนะเพื่อนๆ ก็ทำให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่า ประมาณนี้นะ rate ยง rate ย่อยก็ประมาณนี้ ก็วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆนะ ก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ